วันนี้เรามีนัดกับลิซ่างานที่ประเทศไทย Amazing Thailand X Lisa นั่นเองนะครับ ใครเนี่ยที่รอดูอยู่เดี๋ยวเราจะพยายามเสิร์ฟโมเมนต์ให้ได้ดูกันเต็มที่เลย แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยยิ่งเวลางานใกล้เริ่มก็มีการพูดถึงกันนะครับจากทางททท ซึ่งแฟนๆเนี่ยมีแอบบ่นมาเหมือนกันว่าทำไมทำไมลิซ่ามาทั้งที งานนี้คนจับตามองกันทั่วโลกเนี่ยทำไมถึงไม่มีการไลฟ์ไลฟ์ณเวลาจัดงาน เอาให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นกันไป เพราะว่าไม่ได้มีร้อยคนพันคนที่ได้เข้างานนะครับ คนในงานเนี่ยอ่ะผู้โชคดีก็ส่วนหนึ่งแล้ว ทีมงานทีมสื่อมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่คนที่รอดูลิซ่ากันเนี่ยอยู่ทั่วโลกเลย ไม่ใช่เพียงแค่ในประเทศไทย แต่หมายถึงรวมไปหมด จะประเทศไหนก็ตาม คนที่มีแฟนคลับลิซ่าอยู่ในประเทศนั้นๆ เขาก็อยากจะดูด้วย ถ้าหากว่ามีการไลฟ์เนี่ยรับรองว่ายอด engage แตกแตนแน่นอน เพราะคนเนี่ยเขาก็อยากดูว่าในงานเนี่ยมีอะไรบ้าง ลิซ่าเข้างานด้วยลุคไหน ภายในงานจะมีอะไร คลิปวิดีโอที่เปิดตัวลิซ่า Amazing Thailand จะสวยอลังการแค่ไหน และจะมีการพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวอะไรในประเทศไทยบ้างที่ลิซ่าเนี่ยจะโปรโมทในการเซ็นสัญญาร่วมงานกับ Amazing Thailand ครั้งนี้ นี่คือสิ่งที่ทั่วโลกนะครับเขาอยากรู้ไม่ใช่แค่แฟนไทยแต่รวมถึงแฟนอินเตอร์ด้วย นั่นหมายความว่าเขาเนี่ยก็กำลังเตรียมตัวจด plan ที่จะมาเที่ยวตามรอยลิซ่าเช็คอินไปกับทททและลิซ่าด้วย ถ้าหากมีไลฟ์ด้วยมันก็จะดีต่อใจมาก คนดูก็จะได้เห็นงานตลอดตั้งแต่ต้นจนจบ ได้เจอลิซ่าด้วย ได้ดูงานของ Amazing Thailand ด้วย ได้ดูสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่จะถูกพูดถึงภายในงาน ถ้ามีไลฟ์มันก็จะดี แต่ที่นี่ไม่มีไลฟ์นะครับทุกคนเขาประกาศออกมาแล้วว่าภายในงานนั้นจะไม่มีการถ่ายทอดสดออกมา แต่ว่าสื่อหรือคนที่เข้าไปในงานเนี่ยอาจจะมีถ่ายออกมาให้พวกเราได้ดูกัน แต่นั่นแหละมันก็ไม่ Impact เท่ากับการไลฟ์อยู่ดี ดังนั้นมีบ่นอยู่ในตอนนี้นะครับว่าอยากให้ทางทททเนี่ยไลฟ์กับงาน Amazing Thailand ที่ลิซ่าเข้าร่วมในครั้งนี้ ถ้าไม่มีไลฟ์จริงๆ รบกวนลิลลี่ทุกคนช่วยกันโปรโมทลิซ่ากับงานเอาให้ช่ำๆ คนที่ได้ไปงาน คนที่เป็นผู้โชคดีได้ไปเจอลิซ่าเนี่ยมาเลยปล่อยคลิปปล่อยรูปมาได้เต็มที่ แฟนที่อยู่หน้าคอมทั่วโลกเขาเตรียมตัวที่จะช่วยกัน engage เต็มที่เพื่อดันยอดให้กับลิซ่าและงานในครั้งนี้ ถ้าหากมีไลฟ์มันจะดีจริงๆนะครับ ตอนนี้เขาก็บ่นๆกัน และทุกคนล่ะ อยากให้ Amazing Thailand หรือว่าทททเนี่ยเขาไลฟ์หรือเปล่าตั้งแต่เริ่มจนจบงานกับการที่ลิซ่ามาในครั้งนี้ ลองเม้นมาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยสิว่าไลฟ์ดีไหม หรือว่าไม่ดีหรือเป็นยังไงลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน